สวัสดีครับ กับผมนายราเมศ โพธิเวศ นักศึกษา คณะศิลปะนาฏ ปีที่หนึ่ง วันนี้จะมาท่อง นาฏยศัพท์อินเดียแบบมือเดียว อัสสัมยุทธหัตถา ปตากา ตีปตาโก อารัฐปตากา การัทธารีมุกาหา มายุราคิว อารัธจันรัชชา อาราลา ชุกตุนนกหา มุตติชา ชิคราเคชชา กพิทา กัตถกามุกหา มุตติชา ชิคราเคชชา กปิตตา กัตถกามุกหา มุตติชา ชิคราเคชชา กปิทา กทากามุกหา สุชี จันตรการา จันปัตมโกโช เสรปัตชีรสทา มฤคาชีชา ซิมหามุกา กังกุรัชชา อารัปปะอารัปปัตมากาหา จตุโร ฟัมมรัชชัยวา หัมสัตโย หัมสมัชชกหา สัมดัชโช มุกุรัชชัยวา ตามรัชชูดัก ตรีชูลักกหา อินเตียสัมยุทธหัตถานา อัสตาวิมตาชิลิลิตา ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับครูบอล